สวัสดีค่ะ เจเจนะคะ จาก Trust Me Pat Clinic ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาการปวดคอบ่าเองค่ะ ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยกำลังประสบอยู่นะคะ ถ้าเกิดพูดถึงอาการปวดคอบ่าอย่างแรกที่หลาย ๆ คนนึกถึงเลยก็น่าจะเป็น Office syndrome ใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากเราวิเคราะห์ลึกลงไปกว่านั้นนะคะ ไม่ได้มีแค่อาการตึงของกล้ามเนื้ออย่างเดียวนะคะ ที่เป็นสาเหตุของอาการปวด แต่ยังมีกล้ามเนื้อสำคัญบางมัดค่ะ ที่เขามีการอ่อนแรงขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้หลาย ๆ ท่านนะคะ มี posture หรือว่าท่าทางที่ผิดปกติ หรือว่าแย่ลงไปเรื่อย ๆ นะคะ ซึ่งโรคนี้ค่ะคือ upper cross syndrome นี่เองค่ะ เดี๋ยวเรามารับฟังไปพร้อม ๆ กันนะคะ ว่ากล้ามเนื้อมัดไหนบ้างที่จะมีปัญหาตึงตัว และกล้ามเนื้อมัดไหนบ้างที่จะมีปัญหาอ่อนแรงลงค่ะ Upper cross syndrome เนี่ยก็คือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของการทำงานของระยางส่วนบนนะคะ ส่งผลให้เกิดเป็นอาการปวดหรือว่า posture ที่ผิดปกติไป ก็คือกล้ามเนื้อสองฝั่งอะค่ะของร่างกายส่วนบนเนี่ยทำงานไม่สมดุลกัน มีฝั่งหนึ่งตึงตัวฝั่งหนึ่งอ่อนแรง เราจะสังเกตง่ายๆนะคะ คนที่มีภาวะของ upper cross syndrome เนี่ยมักจะมี posture แบบนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง เลยนะคะ มีภาวะคอยื่นไปข้างหน้าค่ะ สอง คือมีภาวะไหล่งุ้มหรือว่าไหล่ห่อ สาม คือจะมีลักษณะของหลังส่วนบนนะคะที่ค่อม ถ้าสังเกตลงไปอีกนะคะ สี่ เลยเนี่ยก็คือจะมีสะบักค่ะที่มักจะนูนขึ้นมานะคะ ซึ่งสาเหตุค่ะของการเกิด upper cross syndrome เนี่ยก็มักจะเกิดจากลักษณะท่าทางการทำงานที่ไม่ดีนะคะ เช่น นั่งทำงานหน้าคอมค่ะ แล้วก็มีลักษณะของการยื่นคอไปข้างหน้าเพื่อที่จะทำงานหรือว่าพิมพ์คอมแบบนี้ค่ะ เมื่อทำงานไปเรื่อยๆสะสมพฤติกรรมที่ไม่ดีเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อเกิดการไม่สมดุลกัน พอกล้ามเนื้อเกิดการไม่สมดุลกันนะคะ posture ของเราก็ยิ่งแย่ไปเรื่อยๆ จนเกิดเป็นอาการปวดในที่สุดค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อค่ะที่มีปัญหานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยฝั่งที่อ่อนแรงกับฝั่งที่ตึงตัวเนาะ เราจะมาพูดถึงฝั่งที่ตึงตัวกันก่อนค่ะ ตามภาพนี้เลยค่ะ กล้ามเนื้อที่มักจะมีปัญหาเยอะที่สุดเลยค่ะ คือกล้ามเนื้อบริเวณบ่าส่วนบนของเราตรงช่วงนี้ หรือว่ามัดที่มีชื่อว่า upper trapezius ค่ะ โดยมัดนี้ค่ะเขาจะทำงานเวลาที่เรามีการยกไหล่ขึ้น เช่น เกร็งคอพิมพ์คอมแบบนี้ค่ะ กล้ามเนื้อตรงนี้มันก็จะเกร็งตัวเนาะ ส่งผลให้เขาอะค่ะ เกิดการหดสั้นอยู่ในท่าเดิมนานๆ แล้วก็เกิดเป็นอาการปวดขึ้นค่ะ ส่วนอีกมัดหนึ่งที่มักจะมีปัญหาเลยคือกล้ามเนื้อส่วนหน้าอกด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าท่าทางการทำงานของเราอะค่ะที่ไม่ดีเนาะ มักจะอยู่ในท่านี้ เดี๋ยวเจจะสาธิตให้ดู อ่ะ สมมติเรานั่งนี้เนาะ แล้วเราทำงานไปข้างหน้า พิมพ์คอมเนาะ คอเราก็จะยื่นไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ไหล่ก็จะยกขึ้นตกลงอยู่นี้ อ่ะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น ทีนี้นะคะ กล้ามเนื้อหน้าอกของเราอะค่ะ มันห่ออยู่เงี้ยตลอดเวลาเนาะ ดังนั้นนะคะ มันก็จะเกิดการหดสั้นขึ้นมาได้ ทำให้มันยิ่งดึงรั้งอะค่ะ ให้ไหล่ของเราอะค่ะ ยิ่งงุ้มขึ้นยกขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อ่ะ ส่วนกล้ามเนื้อนะคะที่มักจะมีการอ่อนแรงเลยหนึ่งเลยค่ะ คือกล้ามเนื้อคอด้านในค่ะที่ใช้ในการเก็บคอนะคะ หรือว่า deep neck flexor ค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อมัดนี้ค่ะ เวลาเราอยู่ในท่ายื่นคอออกไปข้างๆนานๆแบบเนี้ย กล้ามเนื้อมัดนี้เนาะมันก็จะเกิดการยืดยาวออก โดยที่ไม่ได้ใช้งานเลย ทีเนี้ยพอไม่ได้ใช้งานกล้ามเนื้อมัดนี้ซ้ำๆมาค่ะ เขาก็เลยเกิดการอ่อนแรงขึ้น พอเขาอ่อนแรงปุ๊บคอเราอะค่ะ ก็จะยิ่งยื่นไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ อ่ะส่วนอีกมัดนึงอะค่ะที่มักจะมีปัญหาคือกล้ามเนื้อช่วงบริเวณหลังส่วนกลางตรงช่วงเนี้ยค่ะ ที่จะเกิดการอ่อนแรงเนาะหลังเราจะงออยู่แบบนี้ค่ะ กล้ามเนื้อช่วงหลังตรงนี้ก็ไม่ได้ทำงานเลย กล้ามเนื้อกลุ่มนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นมัดที่ชื่อว่า serratus anterior middle trapezius หรือว่า lower trapezius ค่ะ กล้ามเนื้อพวกนี้พอไม่ได้ทำงานนานๆนะคะ เกิดการอ่อนแรงเนาะสะบักของเราค่ะ มีเจ้า serratus anterior เนี่ยคอยทำงานทำให้เขาอะไม่กางออกมาทีเนี้ยพอเขาอ่อนแรงเนาะก็จะเห็นเป็นลักษณะของสะบักอะค่ะ ที่มันปกติวางตัวแบบเนี้ยเขาก็จะมีการเปิดอ้าออกมาแบบเนี้ยค่ะ เห็นเป็นร่องระหว่างสะบักอย่างเห็นได้ชัดเนาะ พวกเนี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ posture ของเราค่ะ ยิ่งงุ้มยิ่งค่อมไปเรื่อยๆ พอสะสมนานไปนานไปก็ยิ่งปวดยิ่งมีท่าทางการทำงานที่ผิดปกติไปเรื่อยๆโรค Upper Cross syndrome นะคะ ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ถ้าหากเจพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนนะคะ หรือว่าฟังยากฟังแล้วมันไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดทุกท่านชอบนะคะ เจรบกวนฝากกดติดตามช่องของ Trust Me Clinic นะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าหากทุกท่านมีอาการเหล่านี้ค่ะ สามารถปรึกษากับนักกายภาพบำบัดได้โดยตรงเลยนะคะ ทาง Trust Me Clinic ยินดีช่วยเหลือแล้วก็ดูแลสุขภาพของทุกท่านนะคะ จริงๆ นอกจากการยืดกล้ามเนื้อการออกกำลังกายแล้วค่ะ สามารถใช้เครื่องมือต่างๆ ทางกายภาพนะคะ ในการช่วยลดปวด ลดอักเสบ แล้วก็คลายกล้ามเนื้อได้ค่ะ หรือจะให้นักกายภาพนะคะ ช่วยยืดกล้ามเนื้อให้กับทุกท่านก็ได้ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถติดต่อได้ เดี๋ยวเจจะทิ้งเบอร์คลินิก แล้วก็สาขาทุกสาขาไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ วันนี้เจลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ